ขอบคุณอาจารย์ป๊อกนะคะ จริงๆพูดในเชิงกว้างแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไม่ได้ประกันตัวหรือว่าการติดตามนอกกระบวนการยุติธรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่อาจารย์ป๊อกพูดว่าพูดอยู่เสมอว่ามันคือนิติสงครามนะคะคือการใช้กฎหมายใช้อำนาจองคาพยพของเจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นผู้ถือกฎหมายบังคับใช้กฎหมายเนี่ยในการกระทำกฎ ชนแล้วก็พยายาม บทขยี้การต่อสู้ของประชาชนนะคะซึ่ง ไม่ว่าจะเป็น นักกิจกรรมนะคะนักการเมืองเองวันนี้อย่างน้อยสองคนเท่าที่เช่าจำได้คือคุณปอเช่จากเชียงใหม่แล้วก็สุกริฟี่จากปัตตานีนะคะ พูดตรงกันว่า แน่นอนมันไม่ได้บทขยี้ความฝันไม่ได้บทขยี้กำลังใจของเราที่จะต่อสู้ไปข้างหน้าไอการที่เขาทำแบบนี้เพื่อปิดปากเราเนี่ยมันไม่ได้ผลแต่ว่า มันก็เป็น เรียกว่าอะไรดีเป็นเป็นโคลนติดล้อมันเป็น มันเป็นเครื่องเป็นแหพลุงพลังตัวทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยมันยากลำบากขึ้นนะคะก็เป็นเป็นสิ่งที่ชอบคิดว่าได้ข้อสรุปจากวันนี้นะจุดร่วมกันของสองเรื่องเนี้ยเรื่อง Watch List Big Brother is watching you กับเรื่องของการไม่ได้ประกันตัวการใช้นิติสงครามกับบรรดาผู้ที่กล้าออกมาพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์ออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องทางการเมืองเรียกร้องประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ของประเทศไทยนะคะ ในฐานะที่ช่อเนี่ยเป็นสื่อมวลชนมาก่อนแล้วก็ติดตามการทำงานของสื่อแล้วก็กังวลเรื่องที่คุณเอ๋ยพูดถึงมาเนี่ยแหละค่ะอย่างมากเลยนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วว่าเอ๊ะทำทำไมสื่อถึงไม่นำเสนอจริงๆไม่ใช่กังวลว่าทำไมไม่นำเสนอหรอกเราเนี่ยเข้าใจดีว่าสื่อกลัวแล้วก็นักข่าวอาจจะอยากนำเสนอแต่บอกอก็ไม่กล้าอยู่ดีอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เจ้าของช่องยิ่งไม่กล้าเข้าไปใหญ่แล้วก็พยายามที่จะปรับปรับกันเยอะนะคะคุยกับสื่อเยอะว่าเออ คุณลองไปสื่อสารกับทาง ทางผู้ชุมนุมไหมว่าเขาต้องใช้ภาษาแบบไหนยังไงสื่อถึงจะสบายใจที่จะนำเสนอได้แล้วก็พยายามปรับจูนเข้าหากันชอบคิดว่าหนึ่งปีมานี้เนี่ย มีความคืบหน้าก้าวหน้าจากวงการสื่อเยอะนะคะอย่างกรณีที่เพิ่งไปฟ้องร้องสื่อรวมตัวกันไปฟ้องร้องมาเนี่ยแล้วก็ได้รับความคุ้มครองจากศาลด้วยเนี่ยชอบคิดว่าเป็นก้าวสำคัญที่สื่อเองก็เริ่มกล้าที่จะต่อสู้เพื่อจรรยาบรรณของตัวเองแล้วก็เพื่อนำเสนอข้อเท็จจริงต่อประชาชนมากขึ้นแต่ว่าในเรื่องสถาบันกษัตริย์เนี่ยก็ยังเห็นว่าสื่อเองยังมีความกังวลใจอยู่มากนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นก็อย่างที่คุณเอ๋ยว่าไว้นะคะก็ลองสื่อสารกันดูลองคุยกันดูกับนักข่าวในพื้นที่ที่เจอกันในม็อบก็ได้อะไรแบบนี้นะคะว่าเอ่อ การชุมนุมควรจะสื่อสารแบบไหนที่สื่อจะสบายใจที่จะออกพบกันครึ่งทางไหมสื่อกล้าหาญมากขึ้นในขณะที่ผู้ชุมนุมเองก็ปรับให้ศาลเนี่ยมันสื่อเขานำนำเสนอได้โดยที่แบบไม่โดนเรียกเข้าค่ายหรือว่าแบบว่าโดนปรับโดนปรับโดนปิดรายการอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะก็พบกันครึ่งทางน่าจะเป็นสิ่งที่ที่ดีที่สุดนะคะไม่ใช่ว่าเราอยากจะประนีประนอมกับจรรยาบรรณสื่อนะช่อเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าอะไรจะประนีประนอมก็ได้แต่จรรยาบรรณสื่อมาตรฐานการทำงานสื่อไม่ควรประนีประนอมนะคะแต่ว่าในด้านของการพยายามหาจุดร่วมกันในการหาภาษาที่สื่อสารว่าแบบไหนมัน นำเสนอข้อเท็จจริงได้ในขณะเดียวกันสื่อรับความเสี่ยงประมาณหนึ่งได้ที่ไม่ได้เสี่ยงมากเกินไปเนี่ยอันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่เราอยากจะเห็น เป็นบุคคลที่อยู่ใน list ด้วยนะ
ใช่ค่ะ เป็น
แต่ว่ายินดีมากที่มาให้ข้อมูลเพิ่มชอบพูดเลยแล้วกันพูดเลยแล้วกันนะคะว่าคุณป้าหัวขาวคือป้าแน่งน้อยที่รับวัคซีนเข็มสามไปนะคะเนื่องจากว่าเป็นผู้บริจาคให้กับโรงพยาบาลที่พิษณุโลกนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ขับเคลื่อนขบวนการไปแจ้งความหนึ่งหนึ่งสองกับบุคคลทั่วประเทศไทยนับพันคดีนะคะแล้วก็เน้นไปที่เยาวชนเป็นพิเศษด้วยนะคะ
แล้วอยู่
ก็เป็นบุคคลคนนั้นนะคะคุณแน่งน้อยเนี่ยนะคะที่เมื่อสักครู่นี้คุณบูได้พูดถึงไปแล้วแล้วก็คุณพงศกรก็มาพูดถึงอีกว่าพวกเขาเป็นใครนะหลายๆคนอาจจะงงนะคะแต่ว่าเขาเป็นคุณแน่งน้อยเนี่ยเป็นอดีตผู้สมัครพรรครวมพลังประชาชาติไทยของคุณสุเทพนะคะแล้วก็เป็นอดีตกปปสเก่าซึ่งเป็นคนที่มีพื้นเพอยู่ที่พิษณุโลกและที่พิษณุโลกเนี่ยทุกคนก็ทราบดีว่าคุณแน่งน้อยเนี่ยเป็น hardcore คนหนึ่งนะคะแล้วก็ในช่วงสักประมาณหนึ่งปีมานี้เนี่ยตั้งแต่ที่มีกระแสการเคลื่อนไหวของเยาวชนคนรุ่นใหม่เรื่องปฏิรูปสถาบันสูงๆเนี่ยคุณแน่งน้อยก็ก่อตั้งศูนย์เอ่อชอไม่แน่ใจสพชสอชสพชอะไรสักอย่างนึงนะคะศูนย์ต่อต้านการไซเบอร์บูลลี่อะไรไม่รู้ยาวๆโดยสรุปก็คือเป็นศูนย์ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อล่าแม่มดหลายคนก็จะงงว่าเอ๊ะฉันเป็นแบบคนธรรมดาโพสต์ใน Facebook ทั่วไปทำไมโดน วิธีการทำงานของกลุ่มแน่งน้อยเนี่ยเป็นการล่าแม่มดโดยแท้นะคะก็คือใช้วิธีสุ่มเอาเข้าไปดูตามคอมเมนต์การแสดงความคิดเห็นต่างๆทั่วๆไปเลยนะคะแล้วก็ ไปไปสุ่มเก็บเอารายชื่อเหล่านี้มาฟ้องร้องเป็นคดีเพื่อที่จะขู่ให้เกิดความกลัวนะคะเขาต้องการสร้างความรู้สึกว่าไม่ใช่คุณต้องเป็นเซเลบเป็นเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะเป็นคนธรรมดาถ้ากล้าพูดเรื่องหนึ่งถึงสองเนี่ย คุณก็โดนแจ้งความได้นะคะนี่คือจุดมุ่งหมายของศูนย์นี้ซึ่งแน่งน้อยตั้งขึ้นมาและเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าคงไม่ได้เป็นคุณแน่งน้อยคนเดียวแน่ๆที่ตั้งขึ้นมาเพราะว่ารูปแบบการทำงานเนี่ยก็ทำกันอย่างเป็นระบบระเบียบแล้วก็มีกระบอกเสียงเป็น Top News แล้วก็เครือข่ายนะคะซึ่งทำกันอย่างเป็นกระบวนการรวมถึงสถาบันทิศทางไทยด้วย